วันนี้เรามารีวิวปืน shooter 1911 9 มม นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Super Match นะครับ พอดีมีหลายคนอยากทราบว่าผมทำอะไรไปบ้าง แล้วปืนเป็นยังไงบ้าง ก็วันนี้เราก็มารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ อันดับแรกเราก็เขี่ยปืนก่อนนะครับ นี่ครับ ในรังเพลิงไม่มีกระสุนนะครับ เห็นไหมครับเอาแม็กออกก่อนครับ ลดนกครับ ไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ โอเคครับ ตัวนี้เป็นตัว 9 มม Super Match ตัวนี้ผมได้ทำการแต่งเปลี่ยนไกไป เปลี่ยน safe หางยาวไปครับ แล้วก็ใส่ comp ที่เห็นเลยก็เด่นกับตัวนี้ตัว comp กับไกแล้วกัน ตัวนี้เป็นปืนในชั้น full size นะครับ 5 นิ้ว ถือว่าสวยเลย ยี่ห้อนี้ไม่ผิดหวังนะครับ แม่นใช้ได้ครับ ศูนย์เป็นศูนย์แบบปรับได้ ศูนย์โบมายิงเป้า ศูนย์หน้าเป็นแบบ fiber optic นะครับ นี่ fiber optic เรืองแสงสวยๆเลย ตัวนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนประกับด้าม เป็นอลูมิเนียม ฉลุ แล้วก็ใส่น็อตเป็นน็อตสแตนเลสครับ ไกตัวนี้ก็จะใช้เป็นไกหน้าตรง มีปรับ trigger stop ได้ครับ สีแดงสวยๆ ตัวนี้เป็นตัวบ่อแม็ก ใช้ของ Wilson Combat เป็นบ่อแม็กแขวนนะครับ นี่ครับสวยๆ comp ตัวนี้จริงๆแล้วเป็นของ.45 แต่ผมเอามาใส่ 9 มม ครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ถือว่าลดแรง recoil ได้ ไม่ถึงว่าแบบว่าใช้งานอะไรไม่ได้เลย แต่งานดีครับ สวย แล้วก็ตัวนี้ใส่เป็น guide rod ยาวครับ นี่ guide rod ยาว เวลาถอดก็จะลำบากนิดนึง แต่เราคลิปนี้เราไม่ทำการถอดนะครับ ถอดยากมาก โอเคครับ ตัวนี้เป็น 9 มม แมกกาซีนบรรจุ 9 นัด ตัวปืนก็อย่างที่เห็นครับใช้งานได้ดี ลดนกนะครับ ไปในทิศทางที่ปลอดภัยครับ โอเค ตัวนี้ก็ safe ใช้งานได้ดีครับ สวยๆครับ ใครที่กำลังหามือสองอยู่ ไม่พลาดครับ หาซื้อได้เลย มือสองก็อยู่ราวๆสัก 50,000 กว่าบาทครับ ไม่แพง ตัวนี้เป็นของ shooter ฟิลิปปินส์ครับ งานดี fitting ดีครับ fitting ดี fitting ดีครับ ถือว่า สนิทครับ งานถือว่าสวยครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยน ejector ไปแล้วนะครับ ใส่เป็น ejector ที่ยาวขึ้นกว่าเดิม มันจะได้เตะปลอกได้ดีขึ้น นี่ครับ สวยๆครับ ข้อดี ได้ลำกล้อง 5 นิ้วนะครับ ข้อดีก็คือลำกล้องได้ 5 นิ้วความแม่นยำก็จะสูง แต่ข้อเสียคือหนัก เฝ้าบ้านอย่างเดียวยิงเป้าสนามครับ ไม่เน้นพกพา เพราะเราก็พกพากันไม่ได้อยู่แล้ว ถือว่าโอเคนะครับ เป็น super match นกก็ให้มาเป็นนกเจาะโป่งจากทางโรงงานเลยนะครับนี่ beaver tail ก็หางยาว หลังก็เป็นหลังเรียบครับ สวยๆ ถือว่างานดีครับ ใช้ได้เลยสำหรับงานฟิลิปปินส์ นี่ครับ สวยๆ เดี๋ยวก็เราก็มีอาจจะไปยิงทดสอบคลิปเต็มครับว่ากลุ่มกระสุนเป็นแบบไหนบ้าง ว่า เป็นยังไงบ้างกับกลุ่มกระสุนที่ ในระยะ 10 เมตร เดี๋ยวเราค่อยมารีวิว ตัวนี้ผมทำการ เปลี่ยนแหนบ3ชายไปแล้ว เป็นของ Cylinder ครับ ตอนนี้ก็ ขัดลื่นไกลนิดหน่อย ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 3.5 ปอนด์ครับ น้ำหนักไกล 3.5 ปอนด์ ก็ถือว่าในชั้นปืนใช้งานครับ ไม่เบาเกิน ไม่หนักเกิน ยิงเป้าได้ 3.5 ปอนด์นี้ก็ ถือว่ากำลังดีครับ เบากว่านี้ก็อันตรายแล้วครับ ไม่ไหวครับ แบบว่าแตะปุ๊บลั่นตูมอย่างเงี้ยอันตรายครับ โอเคครับ วันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เงียบกิ๊บ ไม่โดน โดน ไม่
จานกูยังเขิน